สวัสดีครับ หัวข้อนี้ผมจะขอพูดถึง การใช้ เซิร์ฟเวอร์ทุกตัวให้คุ้มค่านะครับ ผมขอเรียกฟังก์ชันนี้ว่า Server หรือ CPU Load Balance นะครับ น่าจะเหมาะกับการทำงานของมันมากที่สุด นะครับ การทำงานของ Server หรือ CPU Load Balance นั้น จะไม่ใช่การที่เราจะต้อง เปิดเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่งขึ้นมาเพื่อ standby เอาไว้นะครับ ซึ่งถ้าเรา เปิดเซิร์ฟเวอร์อีกเครื่องหนึ่งทิ้งเอาไว้นะครับเฉยๆนะครับ จะสิ้นเปลืองงบประมาณ ค่อนข้างสูงนะครับ คอนเซปต์ของการเปิดเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งทิ้งเอาไว้เฉยๆเนี่ย ลักษณะนั้นเนี่ยถ้า เป็นผลิตภัณฑ์ของตัว Cisco ก็จะเรียกว่าการใช้ตัวโปรโตคอล VRRP ทำงานควบคู่กันระหว่าง 2 อุปกรณ์ด้วยกันนะครับ หรือไม่ถ้าเป็นในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ที่มาจากจีนนะครับ อาจจะเป็น DrayTek หรือ QNO นะครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะเรียกว่า High Availability นะครับ หรือว่าตัว HA นะครับ แต่ว่า Service การทำงานของ CPU หรือ Server Load Balance นั้นนะครับ Server 2 ตัวจะทำงานพร้อมกันนะครับ สามารถที่จะช่วยแบ่งนะครับ Service ต่างๆ ไปยัง Server แต่ละตัวได้นะครับ หากเซิร์ฟเวอร์ตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับ มันจะย้าย Service ไปยังเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่ง ในทันทีนะครับ ที่สำคัญอย่างที่ผมเน้นย้ำไว้แล้วนะครับ ก็คือ เซิร์ฟเวอร์มากกว่า 2 ตัวจะเป็น 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว 6 ตัวก็แล้วแต่นะครับเซิร์ฟเวอร์แต่ละตัวสามารถที่จะ ทำงานทดแทนซึ่งกันและกันได้นะครับ เรามาดูในส่วนของตัวไดแกรมการทำงานกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีสาธิตของจริงให้ดูกันนะครับ ไดแกรมการทำงานนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เวลาที่เราจะลงตัว Windows Server นะครับ เราจะต้องลง ที่ตัวอุปกรณ์โดยตรงนะครับ ต้องลง driver นะครับ แล้วก็ต้องลงWindows นะครับ ปัญหาที่ตามมาอย่างหนึ่งสำหรับแอดมินก็คือว่าเมื่อเวลาที่เราใช้เซิร์ฟเวอร์ไปแล้วระยะหนึ่งนะครับเซิร์ฟเวอร์หมดอายุการใช้งานอาจจะเป็น 7 ปีถึง 8 ปีนะครับ เวลาที่เราจะย้ายนะครับตัว Windows นะครับ ไปยังเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่งนั้นเนี่ยนะครับ เสียเวลานานมากนะครับ ถ้าต้องมานั่งเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะครับ อย่างตัวผมเองนะครับ เมื่อก่อนมีเว็บเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทนะครับ เรามีการเขียนสคริปต์ทำเว็บช้อปปิ้งนะครับ มีการปรับโค้ดอะไรต่างๆ มากมายที่ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ พอเซิร์ฟเวอร์ เก่าพอสมควรนะครับ เริ่มมีอาการหน่วงช้านะครับ ต้องมีการย้ายนะครับ Windows นะครับ จากเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่งไปยังเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 3 เดือนได้เลยทีเดียวนะครับ กว่าจะ ย้ายระบบตรงนี้เสร็จนะครับ ทีนี้คอนเซปต์ใหม่เนี่ยนะครับ แทนที่เราจะลง OS กับเซิร์ฟเวอร์ตรงๆนะครับ เราจะลง OS นะครับ ผ่านตัว Virtual Layer นะครับ ซึ่ง Virtual Layer นะครับ จะทำหน้าที่ติดต่ออินเทอร์เฟซต่างๆนะครับ กับทาง Physical Server เช่น Printer นะครับ USB RAM CPU นะครับ เวลาที่ Physical Server เสียนะครับ เราสามารถที่จะย้ายตัว OS นะครับ ที่อยู่ในตัว Virtual Layer นั้นเนี่ย ไปยัง Virtual Layer ใหม่ เปรียบเสมือนกับการ Copy ข้อมูลเลยทีเดียวนะครับ เพียงแค่ว่าเราทำให้ Virtual Layer 2 ตัวนี้นะครับ เพียงแค่เราทำให้ Virtual Layer 2 ตัวนี้นะครับ มีชื่ออินเทอร์เฟซต่างๆที่เหมือนกันนะครับ เรียกว่า OS นะครับ เวลาที่จะย้ายเครื่องเซิร์ฟเวอร์ เราจะไม่มอง driver หรือว่าแบรนด์ของ ยี่ห้อ เลยนะครับ เราจะมองแค่ Virtual Layer เป็นสำคัญนะครับ เรามาดูไดอะแกรมการทำงานกันก่อนนะครับ ในไดอะแกรมนะครับ เรามี Physical Layer 1 เครื่องนะครับ เครื่องที่ 1 กับ Physical Layer เครื่องที่ 2 นะครับ เวลาที่ Physical Server เครื่องที่ 1 ตายนะครับ OS ทั้งหมดนะครับที่อยู่ในตัว Physical Layer 1 นะครับ จะถูกย้ายมาที่ Physical Server 2 โดยอัตโนมัตินะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรารู้สึกว่า Physical Server เครื่องที่ 1 อาจจะรับโหลด หนักเกินไปนะครับ เราอาจจะย้ายตัว OS บางตัวนะครับ เช่น CentOS นะครับ ย้ายมาไว้ Physical Server เครื่องที่ 2 ได้เลยนะครับ โดยที่ downtime นั้นน้อยกว่า 1 วินาทีนะครับ สามารถที่จะโยกย้ายถ่ายเทนะครับ OS ต่างๆ ข้ามเครื่องนะครับ โดยที่ระบบไม่มีการ down เลยนะครับ แต่ว่า ทาง Physical Server 1 และ 2 นะครับ จะเชื่อมต่ออยู่บน Storage Server ตัวเดียวกันนะครับ นั่นหมายความว่า 2 เครื่องนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมี Hard Disk ก็ได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างการทำงานกันนะครับ ขอออกจากสไลด์ก่อนนะครับ ตัวอย่างการทำงานนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับผมมี Physical Server อยู่ 2 ตัวก็คือ 192.168.95.11 กับ 192.168.95.12 นะครับ ผมมี OS อยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือมี Windows Server 2003 1 เครื่องนะครับ และนะครับ อันนี้เป็นตัว Windows Server 2003 นะครับ และก็มีตัวRouter OS นะครับ หรือ Linux อยู่อีกหนึ่งเครื่องนะครับ ตัว Windows Server 2003 นั้นนะครับ IP address จะเป็น 192.168.95.15 นะครับ กับ Router OS ก็คือจะเป็น .16 นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะขอ ลองเปลี่ยนชื่อเครื่องสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้สื่อความหมายนะครับ อันนี้เปลี่ยนชื่อเป็น 15 นะครับ อันนี้เปลี่ยนชื่อเป็น 16 นะครับ ทีนี้ 16 นะครับ รันบนเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น Physical Server ที่เป็น .95.12 นะครับ ตัว 15 2003 ที่เป็นตัว 15 นะครับ 2003 ที่เป็นตัว 15 ก็รันอยู่บน 12 เหมือนกันนะครับ ผมจะลองย้ายเซิร์ฟเวอร์นะครับ ย้าย OS ข้ามเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราลองมา ping กันค้างดูสักนิดหนึ่งนะครับ ping นะครับ 192.68.95.15 นะครับ ลบ t นะครับ จากนั้นนะครับ ผมลอง ping อีก IP หนึ่งนะครับ ping มาที่ตัว Router OS หรือว่าตัว Linux เช่นเดียวกันนะครับ ผมขอเปลี่ยนชื่อเพื่อให้สื่อความหมายสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นตัว ROS นะครับ IP เป็นจุด16 นะครับ ping จุด15 ไปแล้วนะครับ ping นะครับ 192.6 192 นะครับจุด168.95.16 นะครับ ลบ t นะครับ ผมจะลองย้ายนะครับ ผมจะลองย้ายนะครับ Windows Server 2003 จากจุด12 นะครับ ไปที่จุด11 นะครับ คลิก Next นะครับ คลิก Finish นะครับ ตอนนี้ Process กำลังทำงานอยู่นะครับ สังเกตดู Downtime นะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นไหมครับ downtime เรียกว่า น้อยกว่า 1 วินาทีนะครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ Windows Server 2003 นะครับ ได้ย้ายมารันบน Server .95.11 เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ผมจะลองย้ายตัว Linux ดูนะครับ ย้ายไปที่ตัวจุด11 เช่นเดียวกันนะครับ คลิก Next นะครับ คลิก Finish นะครับ ตอนนี้ Process กำลังทำงานอยู่นะครับ ย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ downtime บรรทัดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ผมขอย้ายกลับมาสักนิดหนึ่งนะครับ ผมขอย้ายตัว 2003 นะครับ กลับมาที่ตัว 12 นะครับ ตอนนี้ตัว 2003 นะครับ สังเกตดูนะครับว่า downtime แทบจะไม่มีเลยนะครับ ทีนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมตอนนี้ Router OS นะครับ หรือว่าตัว Linux นะครับ รันอยู่บน Server 11 นะครับ ผมจะลอง ดับตัว Server 11 นะครับ Shutdown นะครับ ผมเลือก Shutdown นะครับ ผมขอ ping ไปที่ 192.168.95.11 นะครับ ลบ t นะครับ หลังจากที่ เซิร์ฟเวอร์จุด11 นะครับ ซึ่งตัว Router OS เนี่ย หรือว่า Linux เนี่ย อาศัยอยู่บนเซิร์ฟเวอร์จุด11 นะครับ หลังจากเซิร์ฟเวอร์จุด11 down แล้วนะครับ หลังจากเซิร์ฟเวอร์จุด11 down แล้วนะครับ ตัว Router OS นะครับ จะย้ายมายัง เซิร์ฟเวอร์ที่เป็นจุด95.12 นะครับ ในช่วงระยะเวลาประมาณ 30 วินาทีได้นะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้จุด16 ซึ่งเป็นตัว Linux นะครับ ก็ ยังทำงานอยู่ปกตินะครับ ตรงนี้ต้องรอสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ Router OS ดับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ 30 วินาทีนะครับ ตอนนี้จุด11 ดับแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ Router OS เริ่ม take ตัวขึ้นมาอีก บนเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวจุด11ที่ดับไปผมไม่สามารถรีโมทไปเปิดได้นะครับ ผมต้องเดินไปเปิดเครื่องอย่างเดียวนะครับ ในที่นี้ผมคงเป็นช่วงสุดท้ายของ demo ของจริงนะครับ ก็ คงไม่เดินไปเปิดแล้วนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ Router OS เริ่ม take ตัวกลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า 192.168.95.16 นะครับ จะเริ่มกลับขึ้นมาทำงานได้แล้วหรือยังนะครับ เห็นไหมครับ ก็ใช้ระยะเวลาในการ take ตัวมายังเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าเซิร์ฟเวอร์ดับกลางอากาศนะครับ อาจจะมีเหตุไฟไหม้นะครับ หรือว่าระเบิดลงนะครับ ก็ เซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นดับกลางอากาศไป Router OS ก็จะมาเปิด บนเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่งในทันทีนะครับ ขอกลับไปดูกันต่อในส่วนของตัว Presentation นะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ เพื่อที่จะทำระบบที่ไม่มีวันล่มนะครับ เราเคยมี case study อยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ในวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ ที่มีการตัดไฟอาคารกสท.บางรักนะครับเซิร์ฟเวอร์1ใน3 Cloud Server 1ใน3ของประเทศล่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้กันได้ยังไง นะครับ ความรู้พื้นฐานที่ ต้องมี นะครับ ก็คือต้องรู้จักกับ DNS ก่อนนะครับ หลังจากรู้จักกับ DNS แล้วก็ต้องรู้จักกับ การทำงานของตัว Dynamic DNS ด้วย DNS นะครับ ทำงานยังไงนะครับ ตัว DNS นั้นเนี่ยเวลาที่เครื่องลูกข่ายนะครับ ต้องการที่จะวิ่งไปยังเซิร์ฟเวอร์สักตัวหนึ่งเป็นชื่อนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นสนุก .com นะครับ เครื่องลูกข่ายนั้นเนี่ยจะวิ่งมาหา DNS server ก่อนนะครับ ไม่สามารถที่จะวิ่งไปหาชื่อได้ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันวิ่งไปที่ DNS นะครับ เราก็ดูได้นะครับจาก IP address ที่เรา set up เอาไว้ที่ตัวเครื่องของเรานะครับ เช่น อย่างเครื่องของผมนะครับ ก็ IP จะเป็น 192.168.95.96 นะครับ มีการเซตตัว DNS เอาไว้ก็คือ 192.168.95.108 นะครับ หลังจากที่เครื่องลูกข่ายวิ่งไปยังตัว DNS server แล้วนะครับ DNS server นะครับจะบอกว่าสนุก .com นั้นนะครับเป็น IP address อะไรนะครับ เช่น 202.202.202.x นะครับ เครื่องลูกข่ายนั้นเนี่ยพอรู้ว่าเป็น IP อะไรแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปยังเซิร์ฟเวอร์ปลายทางได้ผ่านตัวเราเตอร์นะครับ อันนี้เป็นการกระบวนการแปลงของตัว DNS นะครับ เรามาดูในส่วนของตัว Dynamic DNS กันบ้างนะครับ Dynamic DNS นั้นนะครับก็เหมือนกับ DNS นะครับ แต่นะครับ Dynamic DNS เนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมเล็กๆนะครับ หรือเป็นฟังก์ชันเล็กๆ ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะฝังอยู่บนเราเตอร์หรืออาจจะฝังอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราใช้เราเตอร์นะครับในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต <coughs> นะครับ เวลาเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแต่ละครั้งนะครับ ISP จะแจก IP address มายังเราเตอร์ของเรา แบบ random คือ connect ครั้งหนึ่งก็ได้ IP หนึ่ง connect ครั้งหนึ่งก็ได้อีก IP หนึ่ง นะครับ ที่ตัวเราเตอร์เนี่ยจะมีฟังก์ชันเล็กๆ มีโปรแกรมเล็กๆ อยู่ที่ตัวเราเตอร์ ซึ่งมันจะ map IP address ของ ISP ที่แจกมานะครับ กับชื่อนะครับ ชื่อหนึ่งนะครับที่ อาจจะมี ชื่อหนึ่งซึ่งมีผู้ให้บริการอยู่นะครับ อาจจะเป็น dyndns.org noip.com หรือ changeip.com เป็นต้นนะครับ ซึ่งไอตัวโปรแกรมเล็กๆ ตัวนี้เนี่ย มันก็จะทำหน้าที่ map IP กับชื่อนะครับ เอาไว้ด้วยกัน ไม่ว่าเราเตอร์จะ connect ไปที่ ISP กี่ครั้งก็แล้วแต่นะครับ IP เปลี่ยนแต่ชื่อจะไม่เปลี่ยนนะครับ ด้วยความที่ชื่อตัวนี้ไม่เปลี่ยนนะครับทำให้เรามี service อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ภายในออฟฟิศของเรา เราสามารถที่จะให้คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นนะครับ เชื่อมต่อเข้ามาผ่านชื่อ Dynamic DNS ที่เราลงทะเบียนเอาไว้ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ของตัว Dynamic DNS นะครับ Dynamic DNS นั้นไม่ได้ทำงานแค่บนตัวเราเตอร์อย่างเดียวนะครับ แต่สามารถที่จะทำงานบนตัวเซิร์ฟเวอร์ด้วยก็ได้นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าเซิร์ฟเวอร์จะเป็น Public IP นะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะประยุกต์นะครับ ลง Utility ตัวเล็กๆนะครับ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ Client ของ Dynamic DNS นะครับ มันจะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำระบบนะครับ แบบไม่มีวันล่มได้อย่างไรนะครับ ถ้าเรามีความรู้พื้นฐาน 2 ตัวนี้แล้วนะครับ ปัญหาเหตุการณ์วันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ Cloud Server นะครับ 1 ใน 3 ของประเทศล่มนะครับ แต่เราจะทำให้ตึกกสทไฟไหม้ไฟดับนะครับ ระบบของเราจะไม่ล่ม เราทำได้ยังไงนะครับ เรามาดูไดแกรมกันก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ เรามี Physical Server อยู่ที่กสทบางรักนะครับ เรามี Physical Server อีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ที่ ISP อีกที่หนึ่งนะครับ อาจจะเป็น CS Info ที่รัชดาก็ได้นะครับ Physical Server 2 ตัวนะครับ เชื่อมต่อมาที่ Storage Server ตัวเดียวกันนะครับ เวลาที่แน่นอนว่าอย่างที่เมื่อกี้บอกแล้วนะครับ ถ้า Physical Server เครื่องแรกนะครับ down ลงนะครับ Physical OS นะครับ ที่เราติดตั้งไว้บน Physical Server เครื่องที่ 1 จะถูกย้ายไปยัง Physical Server เครื่องที่ 2 ในช่วงเวลาประมาณ 30 วินาทีได้นะครับ หลายท่านนะครับอาจจะสงสัยว่า Physical Server เครื่องที่ 2 นั้นเนี่ย เชื่อมต่อมายัง Storage Server เนี่ยข้าม ISP กันเนี่ย ได้เหรอนะครับคำตอบก็คือ บนโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ จะประกอบด้วย Autonomous System หลาย ๆ วงนะครับ อาจจะเป็น Autonomous System ซึ่งอยู่บน Cat Autonomous ที่อยู่บน CS Lock นะครับ Autonomous System บางตัวอาจจะอยู่บนตัว True นะครับ อาจจะอยู่บนตัว TOT นะครับ Autonomous System เหล่านั้นเนี่ยเชื่อมต่อบนแกนกลาง ของประเทศนะครับ ก็คือมี backbone อันเดียวกันนะครับ ซึ่งบน backbone อันเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับ Data Transfer ระหว่าง 2 ที่นี้เนี่ย โดยปกติ IDC ที่ให้ bandwidth อยู่ที่ประมาณ 100 เมกะบิตเนี่ย เวลาที่ bandwidth ที่เขาวิ่งจริงๆเนี่ย อาจจะอยู่ที่ประมาณ 200 หรือ 300 เมกะบิตเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ย Physical Server ฝั่งหนึ่งก็สามารถที่จะเชื่อมต่อมายัง Storage Server อีกฝั่งหนึ่งได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ เวลาที่Physical Server ที่กสทบางรักล่มลงนะครับ แล้วตัว OS นะครับที่กสทบางรักจะ take ตัวนะครับ ไปยัง เซิร์ฟเวอร์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ใน 30 วินาทีนะครับ แล้วก็ ด้วยตัวของมันเองนะครับ มันจะทำการอัปเดต Dynamic DNS นะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับว่าจะให้อัปเดตในทุกๆ 1 นาทีหรือ 2 นาทีนะครับก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือถ้าเซิร์ฟเวอร์ที่กสทล่มนะครับ ก็สามารถที่จะ run ระบบต่อได้นะครับ เซิร์ฟเวอร์ข้างนอกนะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ มายัง Dynamic DNS ชื่อเดิมนะครับ แต่ว่า วิ่งเข้ามาที่ เซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่ นะครับ ทีนี้ ในเหตุการณ์ที่ ตึกกสทล่มทั้งหมดเลยนะครับ Physical Server ล่มด้วย Storage Server ล่มด้วยนะครับ เราสามารถที่จะตั้ง Storage Server เอาไว้ที่ IDC อีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการ sync ข้อมูล แบบวันต่อวันเอาไว้ เช่นอาจจะตั้ง sync ข้อมูลเอาไว้ทุกๆตี 2นะครับ เวลาที่กสทบางรักล่มทั้งหมดนะครับ เราก็ สามารถที่จะรีโมทมาที่ Physical Server เครื่องนี้เพื่อที่จะให้ เชื่อมต่อ Database นะครับ อีกก้อนหนึ่งสำรองเอาไว้นะครับ โดยที่ข้อมูลก็อาจจะสูญหายไปแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าเป็นตัว Mail Server นะครับ ก็ มีการ get mail อยู่แล้วนะครับ ไปที่เครื่อง Client นะครับ ก็อาจจะไม่มีผลกระทบอะไรเลยทีเดียวนะครับ การทำระบบที่ไม่มีวันล่มนั้นนะครับ พลิกแพลงได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับ เราอาจจะ เอา OS ต่างๆเนี่ยนะครับ วางเอาไว้ด้านล่างของตัวซอฟต์แวร์ Router OS ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้า Router OS ฝั่งหนึ่งล่มนะครับ มัน take ตัวมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ชื่อ Dynamic DNS ยังเป็นชื่อเดิมอยู่ เวลาที่ Client ข้างนอก Connect เข้ามาผ่านชื่อ Dynamic DNS เดิมนะครับ ก็สามารถที่จะ Access เข้ามายัง เซิร์ฟเวอร์ข้างในได้นะครับ อันนี้ก็ เป็นการพลิกแพลงรูปแบบนะครับ หลาย ๆ ท่านถ้าเกิดว่า ได้เข้าใจคอนเซปต์ เหล่านี้มากขึ้นก็อาจจะพลิกแพลงไปในรูปแบบของตัวเองอีกก็ได้นะครับ สามารถที่จะ พลิกแพลงได้ ตามสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับ บริการที่บริษัท NJ Network เรามีนะครับก็คือ เราให้บริการย้ายระบบ นะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับไปอยู่ใน Virtual Server นะครับ เราสามารถที่จะจัดทำ Solution Server หรือ CPU Load Balance ให้กับลูกค้าได้นะครับ เราสามารถให้บริการ Storage Server นะครับจัดทำ Storage Server จะขนาดใหญ่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ 20 เทราไบต์นะครับ 40 เทราไบต์ 80 เทราไบต์เราสามารถจัดทำให้ได้นะครับ จุดเด่นของเราก็คือหลังจากท่านทำระบบกับเราไปแล้ว 1 ครั้งนะครับ เราจะออนไลน์รีโมทให้ตลอดอายุการใช้งานของอุปกรณ์นั้นๆนะครับ ซึ่งเราสามารถอยู่ได้นะครับ โดยที่ไม่มีค่า MA เพราะว่า อายุการใช้งานของเซิร์ฟเวอร์พวกนี้เนี่ย หากท่านใช้งานไปแล้วประมาณสัก 6 ปีถึง 7 ปี ถ้าเราบริการดีนะครับ เราเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ลูกค้าแต่ละรายที่เรามีอยู่ก็จะกลับมาหาเราเองนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของเราที่ แตกต่างจากที่อื่นนะครับ แล้วที่แตกต่างไปมากกว่านั้นก็คือเรามี Demo Policy นะครับ ก็คือถ้า ระบบทำไม่สำเร็จนะครับ เราไม่คิดค่าบริการ ถึงแม้ว่า solution นั้นเนี่ยจะมีการจ่ายเงินมัดจำอะไรมาแล้วก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะคืนเงินมัดจำให้กับลูกค้าได้นะครับ โดยที่ลูกค้าซื้อไป 100% ระบบต้องใช้งานได้นะครับ ลูกค้าจะไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับ ก็ ขอฝากบริการ เซิร์ฟเวอร์ หรือ CPU Load Balance เอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านสนใจก็ขอให้ติดต่อมาที่บริษัท NJ Network นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ